ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาอสบายสบายหลับตาเบาเบาอสบายสบายหล,ลับตาสักอนึ่นะจ๊ะ ไม่ถึงกับให้เปลือกตาปิดสนิทเอาพอสบายสบายแล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะล้วก็ะทำใจของเราให้ใสใสให้เบิกบานให้แจ่มชื่นทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งให้ใจหยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ให้ใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเนียวไปรังเรื่องอะไรทั้งสิน้นมันว่าไปใจเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของอารมณ์ภายนอกให้ปล่อยวางรวมใจมาหยุดนิ่งๆนมนมที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะรวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆดิสศูนกลางกายฐานที่เจ็ดด้วยใจที่ใสๆ ร่อนเกลียงจากรมภายนอกใจกิ้งเกลียงใจใสๆอย่างสบายๆแล้วก็ตรึกนึกถึงดวงใสเอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงใสใสหรือตรึกนึกถึงองค์พระ แก้วใสๆใ,ใจหยุดในกลางองค์พระแก้วใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างสบายสบายหรือจะวางใจหยุดนิ่งเฉยๆฉโดยไม่กำหนดบริกรรมมันิมิตรก็ได้นะจ๊ะ เราถนัดแบบไหนชอบแบบไหนก็อเอาแบบนั้นพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมา รหังให้เสียงคำภาวนาดังออกมาจากในกลางท้องของเรานะจ๊ะไม่เร็วไม่ช้านักให้สม่ำเสมอต่อเนื่องแต่ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาระหังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส อาใจยอยู่จในกลางดวงใสใสอย่างสบายสบายหรือตรึกนึกถึงองค์พระใสใสใจอยู่ในกลางองค์พระใสใสอย่างสบายสบายเราจะภาวนาสัมมาอรหังอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่งเมื่อใจหยุดนิ่งมันก็จะทิ้งคำภาวนาไปเองหรือเกิดความรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาสมมารังอีกต่อไปอยากหยุดใจนิ่งเฉยเฉอยู่ที่ศสืย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างนี้เท่านั้นถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาหลังอีกต่อไปแต่เมืดัดใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นจิงย้อนกลับมาภาวนาสัมมาหัางใหม่นะจ๊ะเอสำหรับนักเรียนใหม่ที่มาศึกษาเรียนแล้ การปฏิบัติให้ทำง่ายๆอย่างนี้นะจ๊ะสำหรับผู้ที่มาอย่างสม่ำเสมอเนะข้าใจวิธีการปฏิบัติได้เป็นอย่างดีแล้วเนะี่ยเราก็ประคองใจให้หยุดให้นิ่ง ยู่ที่ศูนกลางกายฐานที่เจ็ดไปเรื่อยๆปศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยหลดหลอดพ้นจาก การบังคับบัญชาของพยา,ยามอานจากกิเลสอสศวะหรือความใหม่บริสุทธิ์ทั้งปวงหลอดพอจกความทุกข์ทรมานของชีวิตจะทำให้เราเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้เข้าถึงความบริสุทธิ์เข้าถึง ความรู้แจ้งในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิตเป็นตำแหน่งเดียวเท่านั้นอิประสัมมาสมุทิเจา้าทุกพระองค์นับประสงค์ไหพระองค์ไม่ท่วนตั้งแต่องค์ปฐมทีเดียวเลยมา ถึงอบจัตบันและก็จะมีต่อไปในอนาคตใจของท่านจะมาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้นะีนิ่งอย่างเดียวเมื่อท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจของท่านก็จะมานิ่งอยู่ที่ตรงนี้มาหยุดมานิ่ง จะกระทั่งความนิ่งนี่มันุ่มๆได้นานๆจนจิตนิ่งนุ่มอย่างหนาแน่นคือนิ่งแน่นจนไม่มีความคิดอื่นเข้ามาแทรกแล้วก็เป็นความนิ่งแน่นอย่างนุ่มโนนพอจิตนุ่มโนน ก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในควรแกการงานหรือพบหรือาาิหรือกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปจากใจของท่านก็นิน่งนุ่มอย่างนี้เรื่อยไปเลยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งท่านบรรลุอนุตตรสัมมาสัมุธิยานเป็นประสัมมาสัมพุทธเจ,จา้าและก็นำมาถ่ายทอดสั่งสอนในระสาว,วกทางมนุษย์และเทวดาทั้งหลายให้ได้ทำตามอย่างท่านผ้ทีธรํำตามอย่างท่าน ก็ได้บรรลุมรคนิพพานตามท่านเพราะว่ามรคนิพพานก็มีอยู่ในตัวของทุกๆคนทั้งในโลกนี้โลกอื่นแม้ในเทวโลกมรคนิพพานมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคน แต่ว่าพยายามมานะ่ะบดบังเอาไว้กดบังคับเอาไว้เทนอานิวอนทั้งห้ามาบังคับเอาไวน้นแล้วก็ตรึงใจไปติดก,กับเรื่องราวโลกภายนอกเพื่อให้ใจเนีย่ยลดจากศูงกลางกายฐานที่เจ็ด เขาก็บ,งบังคับบรรชาเป็นบาวเป็นท่าของเขาได้และให้ตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมได้บังคับบัญชาอย่างนี้ไปเรื่อยๆกว่าจะหลุดรอดพ้นจากการถูกบังคับบัญชาได้ก็ต้องสังสมบรมีมายาวนานทีเดียวจะกระทั่ง จิตค่อยๆบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นด้บารมีสิบทัศบารมี30มสิบทัศกระทั่งกลั่นจิตกลั่นใจให้ใสๆบริสุทธิ์ก็หลุดจากกายหยาบจากนิวรั้งห้า ตรงฐานที่เจยดตรงนี้แหละโดยมีอาการเบื้องต้นก็คือมันจะตกศูนญไปเหมือนหล่นจากที่สูงลงไปในแนวดิง่งเข้าไปสู่ภายในที่เป็นที่โล่งกว้างผ้นจากที่อึดอัดที่คับแคบ ไปสู่อิสรภาพที่โล่งกว้างแล้วก็มีดวงทําลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วดวงแก้วก็จสิทธิเจราิญายนแล้วเนะี่ยไม่มีตำหนิเลย ใสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่จระไนแล้วสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามที่ยางวันสว่าใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญอย่างนั้นเยเย็นสบาย อย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศอย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเป็นอย่างใหญ่ก็ขนาดพระอาทิตย์ยามที่อย่างวันหรือยิ่งวันนี้เลยจ้ะแล้วแต่ตามกำลังบารมีที่ไม่เท่ากันจะปรากฏเป็นดวงใสๆ จะมาพร้อมกับความสุขที่แท้จริงความบริสุทธิ์ความสว่างการเห็นทำดวงนี้เป็นดวงแรกที่ปรากฏเกิดขึ้นซึ่งทำให้ใจหยุดนิ่งแน่นหนักขึ้นไป แล้วก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาเห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมซ้อนๆกันอยู่ภายในซึ่งมีมาอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิมมาแล้วเช่นจะกลางดวงธรรมใสๆดวงแรกที่เรียกว่าปฐมมมรรค เลืดวงธรรม,มานุปัสสนาสิบฐานนี้เนี่ยพอใจหยุดนิ่งกลางดวงนั้นถูกส่วนดวื่องปฐมมรรครือดวงธรรม,มานุปัสสนาสิบฐานก็ขยายกว้างออกไปก็เข้าถึงดวงศีลที่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่า ลักษณะกลมเหมือนกันพอใจัยดอยู่ในกลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิใจใสกว่าสะอา,กาดกว่าบริสุทธิ์กว่าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ยี่ในกลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญาก็เป็นดวงใสๆเหมือนกันนะจ๊ะ ต่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่าอยู่ใจนกลางโดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติที่ใสกว่าสว่างกว่าบริสุทธิ์กว่าอยู่ใจนกลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะที่ใสบริสุทธิ์สว่างกว่า พอหยุดในกลางเดวิปุตติยาทัศนะก็เข้าถึงกายภายในกายมนุษย์ละเอียดที่มีลักษณะเหมือนกายมนุษย์หยาบแต่ว่าละเอียดกว่าบริสุทธิ์กว่าดูสวยสดงดงามเว่าอกายหยาบในอริยบทสมาตินั่งอยู่บนเบนชาตอันหน้าออกไปทางเดีวกว่าตัวของเราเเนี่ย กายนี้เรียกว่ากายไปเกิดมาเกิดก็ได้เรียกว่ากายฝันก็ได้เวลาหลับแล้วก็ออกไปทำหน้าที่ฝันแล้วก็มารายงานกายอยาบจําจได้บ้างไม่ได้บ้างเกิดจาวความบริสุทธิ์ของใจนะใจจะหยุดเข้าไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วแต่ใจที่หยุดถัดไปนั้น เป็นใจของกายมนุษย์ละเอียดกายมนุษย์ละเอียดจะหยุดอยู่ในฐานที่ตั้งที่ฐานที่เจ็ดเช่นเดียวกันอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆเ,เป็นชั้นชั้นชั้นกั้นไปเขาเรียกว่ากายในกายพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าท่านเหตตามเห็นไหมคือตามดูไปเรื่อยๆคือดูไปเฉยๆดูกายในกาย ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆโดยไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นก็จะผ่านดวงธรรมชุดหนึ่งหกดวงดังกล่าวนั่นแหละก็จะไปถึงกายทิพย์ไปอย่างนี้เป็นชันช้นชๆนจากกายทิพย์ซึ่งมีทั้งหยาดและละเอียดพ็เข้าถึงกายอรรปภพ กายที่คือกายที่เราจะอาศัยอยู่ตอนที่ไปอยู่ในเทวโลกในสวรรค์นี่แหละกายทิย์จะมีลักษณะแตกต่างจากกายมนุษย์ละเอียดและกายหยาบละมีเครื่องประดับถ้าละเอียดกว่านนั้นก็ไปถึงกายรูปพรหมไปอยู่ที่พรหม,มโลกซึ่ง กายที่ไปอยู่ไม่ได้เพราะที่ตรงนั้นเขละเอียดกว่าตั้งมีสภาวะกายใหม่ที่เรียกวายรูปภรมแต่หยึดในกลางกายรูปภลมก็จะถึงกายอะรูปภรมอะรูปภลมแปลว่าไม่ใช่กายรูปภรมไม่ใช่แบบแปลว่าไม,ไ,ไ,วไม่มีรูปร่างไม่ได้แปลว่าไม่มีรูปร่างนะเจ้ แปลว่าไม่ใช่กายรูปภพแบบนี้แต่ว่าสวยงามกว่าแต่คล้ายๆกันเป็นที่เพียงว่าไม่ใช่ป่านี่กว่าแต่ก็เรียกว่าอรูปภพเหมือนคำว่ามนุษย์ไม่ได้แปลว่าไม่มีมนุษย์แปลว่าไม่ใช่มนุษย์ืลอวิชาไม่ได้แปลว่าไม่มีวิชาแต่แปลว่าไม่ใช่วิชา วิชาจริงๆมันอีกอย่างเนึง่งอารมณป,ประพรม,มก็เหมือนกันไม่ใช่แบบแปลว,ว่าพรมไม่มีรูปแล้วมันค,คล้ายกับรูปประพรม,มอย่างเงี้ยแต่ว่าแตกต่างกันไปละเอียดกว่าประณีตกว่าสวยงามกว่าพอหยดในกลางกายรูป,ปรพรม,มจะกล่าถึงกายธรรม ซึ่งมีลักษณะสวยงามกว่ากายต่างๆที่ผ่านมาเป็นกายที่เมื่อเขาถึงแล้วความรู้สึกจะแตกต่างจากกายที่เขาถึงผ่านมาแตกต่างจากการเข้าถึงกายอารูปภพรมแตกต่างจากการที่เข้าถึงกายรูปภมกายทิพย์กายมนุษย์ละเอียดหรือกายมนุษย์เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เป็นตัวของเราเองเป็นอิสระที่มีแต่วความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์เจือปนเลยจะมีเป็นชั้นๆเข้าไปเรื่อยๆแต่กายทำโคตปูกายทำปะโสเดามันกายทำปัสะกะตาคาม,มีกายทำพระนาคาม,มี แล้วก็กายรามพรอรหัสเรียกชื่อแตกต่างกันก็ตามกิกกกกกเลสที่บังคับที่เจือจางลงไปเรื่อยๆกับขนาดที่โตใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงกายสุดท้ายกายที่18คือกายธรรมราตผล หน้าตักยี่สบวอสูงยี่สบวอคือหน้าตักกับความสูงมันจะเท่ากันจากหัวเข่าถึงหัวเข่ากลางสบ้าเนี่ยวัดขึงตึงไปถึงปลายเกศอกวัวตูมเด่งผ่านศูนย์กลางกายไปถึงแผ่นชานะจะเท่ากันจะใสสะอาดบริสุทธทิ์ทีเดียว เป็นกายที่หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะจากความทุกข์ทรมานยชีวิตหลุดพ้นจากภพสามเทพยามาเขากักขังเอาไว้เนี่ยลดไปเลยหลุดพ้นจากวัตตะหลุดพ้นจากทุก เข้าถึงบรม,มสุขสุขอย่างยิ่งเป็นอิสรภาพแล้วก็มีวิชาเกิดขึ้นทางวิชาทั้งจรณะวิชาสามวิชาแปดพิญญาหกปฏิสัมพิชายานสี่วิโมกแปดอย่างนี้นะจ๊ะคือกายธรรมอรหัตทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวของเราและมนุษย์ทุกคน ในกลางกายของเทวดาผมหรือผมมีหมดแต่น่าเสดายที่เราเกิดมาเนี่ยจนกระทั่งบัดน,นี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามีอยู่หรือมารู้ว่ามีอยู่ในภายหลังแต่ก็ยังเข้าไม่ถึงที่เข้าไปถึงพราะใจไม่หยุดไม่นิ่งไม่หยุดไม่นิ่งเพราะว่าขาดความพยายาม ประมาดในการดำเนินชีวิตเพราะฉะนั้นวันนี้วันดีที่ลูกทั้งหลายได้มาปรชุมรวมกันในวันที่ใกล้จะสิ้นปีนี้เราจะต้องมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ในปีถัดๆไปให้แตกต่างจากทุกปีที่ผ่านมา ีนี้เราจะต้องเข้าถึงธรรมให้ได้ต้าบวชเป็นพระก็ต้องเป็นพระเป็นพระเป็นคือพระที่เห็นพระธรรมกายให้แตกตายจากพระตายจะยังมองพระธรรมกายไม่เห็น ถ้าเป็นญาติโยมก็ต้องพยายามฝึกเอาให้เข้าถึงให้ได้ก็ยังได้ชื่อว่าเป็นพระเป็นแต่เป็นการบวชภายในเหมือนในสมัยที่พระเด็หลงปู่พระผู้ปรับมันท่านเคยสั่งให้ไปทำบุญกับพระเป็นปู้ที่รับคำสั่งก็ไปนมนพระมา ท่านก็บอกไม่ใช่า้ไปถามพูที่อยู่ในโรงงานทำวิชาถึงทุกท่านก็ทราบแต่อย่างดีก็ออกมาไรที่หลวงปู่็็เราก็บอกย้ำวันนี้แหละก็เรียกว่าพระเป็นคือเห็นพระธรรมกายที่อยู่ภายในเพราะฉะนั้นวันนี้วันดี มีสิริมงคลทดี่ลูกทุกคนจะต้องฝึกให้เข้าถึงตรงนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นเวลาจะเหลืออยู่นี่เนื้อจะให้ลูก